Mari-P Channel
ยมทูตสีเทากับเจ้าสาวสีชมพูตอนที่สิบสามไม่แข็ง อย่านะมึงกูรอดไปได้กูเอาตายนะมึงอีราตี เสียงของยศที่ตะโกนร้องบอกภรรยาของตัวเอง แต่คนเป็นภรรยากลับนิ่ง กูยอมให้มึงตีกูมาตลอด เพื่อกูจะพาลูกกูหนีไปจากมึงไอ้ชาติชั่ว คนอย่างมึงเป็นพ่อคนไม่ได้หรอก อีราตีมึงโทรแจ้งตำรวจสิวะจะปล่อยให้มันฆ่ากูเหรอเร็วๆเร็วๆทำไมกูต้องกลัวเขาฆ่ามึงด้วย มึงไปทำอะไรมาเหรอ เป็นคำถามที่ดีมากครับ ผู้ชายคนนี้ข่มขืนคนไปทั่ว วันนี้ผมเลยเป็นสิ่งที่เรียกว่าศาลเตี้ย กลุ่มเงาดำทำหน้าที่เป็นยมทูตที่จะทำลายพวกคนที่กฎหมายทำอะไรไม่ได้ และเก็บกวาดให้เงียบแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณอยากลองจัดการสามีแบบที่เขาจะสู้คุณไม่ได้หรือเปล่า คำถามของทาวินทำให้ราตรีหันไปมองหน้าแม้ตอนนี้จะกล้ากลัวๆก็ตาม มือที่พยายามจะต่อสู้ทำให้ทาวินรำคาญเหลือเกินเลยตัดสินใจหักแขนของมันออกข้างหนึ่ง เพื่อขู่ให้คนที่กลัวอยู่แล้วกลัวเข้าไปอีกเสียงร้องโหยหวนโดนปิดด้วยหน้าที่กระแทกกับกำแพงตุนเข้ามาหาคนเป็นเจ้านายพร้อมกับลูกน้องอีกสองคน ยกคนที่ตอนนี้เจ็บระบมไปหมดมัดไว้กับเก้าอี้ยศสู้ครั้งหนึ่งก็โดนตบครั้งหนึ่งสร้างความสะใจให้กับราตรีเป็นอย่างมากภาพสามีของตัวเองที่ถูกมัดกับเก้าอี้แล้วมีชายฉกรรจ์ยืนคุมเชิงอยู่ไม่ไปไหน ตอนนี้ทุกอย่างเป็นของคุณ ชีวิตใหม่ที่ไม่มีอิวิปริตนี่ ลองนึกดูว่าไอ้นี่มันทำอะไรไว้กับคุณ มันตบตีคุณยังไง ตอนนี้เป็นทีของคุณบ้างแล้ว คุณจะทำยังไงกับความสารเลวของผู้ชายคนนี้ ทาวินดันไหล่ของราตรีให้มองไปที่ผู้ชายที่เคยเป็นสามีของเธอ มึงคิดได้ยังไงจะเอาลูกทำเมีย ต่อจากนี้ไปกูจะพาลูกหนีมึงไปให้ไกลต่อให้ลูกโตขึ้นมันก็ต้องไปโดนผู้ชายคนอื่นอยู่ดีโดนกูมันแย่ตรงไหนกูเนี่ยรักลูกแน่ๆแรงตบสุดแรงเข้าที่ใบหน้าของยศศักดิ์มึงมันโรคจิต มึงมันสารเลว มึงไม่ใช่คนไอ้ยศ กูแต่งงานกับมึงได้ยังไงกูเคยรักมึงได้ยังไง ราตรีแผดเสียงกับความคิดของคนเป็นสามีพอรับไม่ได้ เรื่องแบบนี้คนเป็นพ่อไม่ควรจะพูดมันออกมาได้ ลองใช้ค้อนดูไหมครับแรงผู้หญิงมันน้อย มันจะมีจุดต้นเหตุของอารมณ์ ถ้ากำจัดไปจะทำเรื่องเลวๆกับใครไม่ได้อีกนะครับ ทาวินส่งค้อนอันเล็กๆให้ลาตีพร้อมกับให้ลูกน้องจับยศศักดิ์อ้าขา อีราตี อย่านะ อย่านะอีราตีอีราตี ทาวินมองยศศักดิ์ถูกทรมานด้วยภรรยาของตัวเอง กล่องดวงใจเริ่มเต็มไปด้วยเลือด จนทำให้ความเป็นชายหดเหลือนิดเดียวด้วยความสยองจากเลือดและความเละเทะของมัน ทำเอาผู้ชายทุกคนถึงกับต้องขนลุกกับภาพที่เห็น ด้านทาวิน วิน วินจะทิ้งฉันหรือคะ ฉันจะเอาค้อนทุบเลยนะ ทุบ ต้องทุบ ต้องทุบ ภาพผู้หญิงที่ถือค้อนอันใหญ่ไล่ทุบน้องชายผมมันทำให้ผมต้องรีบหนีฆ่าผมเลยซะยังดีกว่าดีกว่าให้ผมอยู่แบบไม่มีจู นี่มันคือความภาคภูมิใจของผมเลยนะผมพยายามวิ่งหนีคนที่วิ่งตาม อย่าอย่าตามมาเถอะนะผมพยายามเหวี่ยงผู้หญิงมากมายออกไปแต่ผู้หญิงนับร้อยโผล่เข้ามาจากทั่วทิศทางจับผมกดเอาไว้ลงพื้น ฉันจะทุบ ทุบ พวกเราจะทุบ ทุบมัน ไม่ ผมสะดุ้งตื่นจากความฝันด้วยร่างกายที่เหนื่อยหอบไอ้ภาพเมื่อคืนแม่งโคตรติดตาเลยนี่ถึงกับเอามาฝันเลยนะผมสำรวจความภาคภูมิใจที่ตอนนี้ยังอยู่ดีเออแต่แต่มันไม่ยอมเคารพธงชาติ ตื่นหน่อยสิลูกพังงานให้เขารู้ว่าเรามีดี มันนอนนิ่ง ให้ตายเหอะ ผมเดินออกมาจากห้องนอนด้วยชุดนอนลายหมีสีฟ้าก็เจอตุนที่นั่งจิบกาแฟก่อนผมแล้วสีหน้าของมันเหมือนคนที่ไม่ได้นอนมาทั้งคืนมากกว่า ไง ไปส่งคุณราตรีกับลูกมาแล้วใช่ไหม เออครับ ผมส่งไอยศมันไปโรงพยาบาลตามที่สั่งแล้วนะครับ เออ ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนกับว่าน้องชายของผมนั้นมันกำลังจะไม่แข็งอีกแล้ว ไอ้ตุนโอดควรเสียงเหมือนคนลอยได้ ล่องลอยไม่อยู่กับเนื้อกับตัว พร้อมกับจิบกาแฟต่อ ของกูนี่หดกลับไปในลำไส้เลยอยากเจอของสวยๆงามๆมาตอนเนี้ย ไปหาคุณมิ้นกันไหมครับ ไอ้ตุนเอ่ยชวน ไม่เห็นจะสวยเลยกลับบ้านดีกว่าผู้หญิงไม่ตั้งเยอะแยะทำไมต้องไปหายีนั่นด้วยสวยก็ไม่สวยหุ่นดีก็ใช่อยู่ไม่เอาไม่ไปหาหรอกเสียเชิงทาวินหมดใช่ผมกลับไปที่ฮาเลมของตัวเองมีหญิงสาวอีกเป็นสิบรอการกลับมาของผมอยู่นะผมจะต้องรักษาภาพติดตานี้ให้ได้ แต่ถ้าปล่อยไว้ที่นี่อาจจะ ในเวลาต่อมา นั่งให้มันเฉยๆหน่อยไม่ได้เหรอ คุณให้คนไปลากฉันมาจะพาฉันไปไหนก็ไม่รู้จะเอาฉันไปไหนฉันไม่ไปฉันจะลงเครื่อง ลงอะไรเครื่องจะขึ้นแล้วรัดเข็มขัด ผมใช้แขนจับเอาไว้ไม่ให้มิ้นลุกขึ้นจากที่นั่งทำให้เธอไม่พอใจอย่างรุนแรงแต่ก็ไม่ขัดขืนเพราะตอนนี้เธออยู่ในฐานะลูกหนี้นี่ <laughs> เธอหนีฉันไม่พ้นแล้ว ผมดึงหน้าใส่เธอเพื่อให้เธอเลิกพยศเธอเลยต้องนิ่งเพื่อให้ผมนั้นพาเธอไปเชียงใหม่ด้วย ไม่ดื้อแบบนี้ก็น่ารักดี ฉันยังไม่จัดการเรื่องที่เธอปล่อยให้มันจูบแล้วจูบอีกเลยนะปล่อยให้มันจูบได้ยังไงสอนแล้วไงทำไมถึงไม่เอาไปใช้ เมื่อเรามาถึงที่เชียงใหม่รถของรีสอร์ทก็มารับแต่ดูเหมือนมิ้นกับปังปอนจะยังกลัวรถตู้ขนศพของบ้านผมมากอยู่นะ ใช่เพราะว่าวันนี้ที่มารับเราก็มีคนโดนคุมถุงดำติดมาด้วยอีกแล้ว ก็พอเข้าใจว่าน้ำมันมันแพงอะแต่ไอการทำงานสองอย่างในเวลาเดียวมันช่างประหยัดเกินไป เออคือคนพวกนี้ทำผิดอะไรคะ มิ้นถามขึ้นมาผมจะไปรู้ได้ยังไงก็มาด้วยกัน ปกติแล้วหายใจผิดจังหวะพ่อเลี้ยงวายุก็คุมถุงแล้ว ไม่รู้สิลูกหนี้ของพ่อมั้งทำไมอะกลัว พวกลูกหนี้กลัวเอาไว้เถอะถ้าหือกับฉันมากๆฉันจะให้พวกมันจับเธอไปทรมานบ้างจะได้รู้ว่าเล่นอยู่กับใครผมก็ขู่ไปตลอดทางนั่นแหละจนถึงรีสอร์ทที่เคยเงียบสงบแต่วันนี้ไม่เพราะว่ามีพวกตะแกหัวงูมานัดเจรจาธุรกิจกัน การเดินทางเข้ามาในรีสอร์ทที่มีคนเคารพทุกครั้งที่เดินผ่านทำเอาแขกที่มาที่นี่เป็นครั้งที่สองถึงกับหันมามองหน้าผม ไม่ต้องตกใจหรอกมันเป็นเรื่องปกติเพียงแค่พวกเธอไม่รู้ก็เท่านั้น ผมยืดอกมองเธอที่พยายามจะเดินห่างผมจะไปไหนเล่ายังไม่ทันที่ผมจะดึงเธอเข้ามาหาลุงเตก็วิ่งมาดักหน้าของผมเอาไว้ลุงเตคือพ่อของไอ้ตุลเป็นคนเก่าคนแก่ของที่บ้านเป็นลูกน้องคนสนิทของพ่อที่มีหน้าที่เป็นหน่วยข่าวกรองมือเก๋า พ่อเลี้ยงให้มาตามครับแค่คนเดียวนะ ลุงเตเดินนำผมเข้าไปในบ้านผมเลยต้องจำใจทิ้งมิ้นเอาไว้กับปังปอนและก็ไอ้ตุล พ่อมีอะไร เออคือพ่อเลี้ยงอยากให้คุณวินไปดูของที่จะเอามาประมูลผมยกมือขึ้นมาเบรกไม่ฟังลุงเตพูดจบเพราะผมรู้ตัวแล้วว่าโดนหลอกงานประมูลของผมไม่เคยต้องเข้าไปยุ่งสักหน่อยผมวิ่งกลับไปทางเดิมก็ไม่เจอมิ้นกับปังปอนแล้วโถ่ยคนแก่ที่บ้านผมมันไว้ใจไม่ได้เลยเหรอ พ่อเอาลูกหนี้ฉันไปไว้ที่ไหน ลูกหนี้คนไหนครับพอดีว่าคุณวินมีลูกหนี้เป็นร้อย กระผมนั้น ลุงเตพูดไม่ทันจบผมก็มองฉาบคนที่กำลังทำตามที่พ่อสั่ง ถ้าไม่บอกต้องเจอกันสักตั้งแน่นะลุงเต ด้านมินโตะ ฉันถูกผู้ชายคนหนึ่งพาเข้ามาในห้องใต้ดินที่ทั้งเหม็นทั้งเงียบเอ้ยมีเครื่องทรมานหลากหลายรูปแบบเลยอะอะไรเขาจะเอาฉันมาฆ่าอย่างนั้นเหรอไม่เอานะฉันกอดกับไอ้ปิงปองนั่น มึงนี่สองล้านต้องฆ่ากันเลยเหรอวะไอ้ปิงปองถามฉัน กูไม่รู้ว่ามึงแต่กูกลัวฉันกอดไอ้ปิงปองเอาไว้แน่นเพราะกลัวตายเฮ้ยที่นี่มีแต่คนหน้าโหดเต็มไปหมดเลยอะตอนนี้ขาสั่นก้าวไม่ออกแล้ว ฉันถูกพามาเจอกับชายวัยกลางคนที่ฉันเคยเจอมาแล้วผู้ชายที่ยังหล่อแม้อายุจะมากแล้วผู้ชายที่อยู่ในลุค daddy เหมือนกงยูผู้ชายที่เป็นพ่อของคุณวินฉันมองชายวัยกลางคนตรงหน้าอย่างหวั่นใจ ไม่เห็นว่าจะสวยกว่าคนอื่นสักเท่าไหร่ไม่ได้ตัวเล็กเหมือนหมากระเป๋าทำไมไอวินให้ความสนใจกับเธอกันนะ <laughs> ไม่ใช่หรอกค่ะ หนูเป็นแค่ลูกหนี้อะแล้วมีผลประโยชน์ร่วมกันค่ะ ฉันตอบออกไปแบบกล้าๆกลัวๆแต่มันทำให้ผู้ชายคนนั้นเดินเข้ามาหาฉัน รู้อะไรไหม พวกเราทุกคนที่นี่คาดหวังในตัวลูกสะใภ้แค่ไหน ผู้หญิงที่จะอยู่กับทาวินไม่ใช่แค่ชอบในความหล่อของมัน หรือความช่างเอาอกเอาใจเหมือนพ่อ แต่ต้องเข้าใจในการทำงานด้วย คุณพ่อของคุณวินพูดไม่ทันจบฉันก็รีบเบรกทันที ขอโทษนะคะ หนูไม่ได้ชอบคุณวินค่ะ และก็ไม่มีทางที่คุณวินจะชอบหนูด้วยไม่ต้องห่วงนะคะ หนูกับเพื่อนแค่อยากขอตัวเพราะตอนนี้หนูกลัวมากๆเลยล่ะค่ะ ฉันพยายามจะหันหลังกลับแต่มีคนมากมายมาขวางทางของเราเอาไว้ กูจะจีจะลาแล้วอะทำไมถึงไม่ให้ไปล่ะ คุณวินบอกว่ากูจะฆ่าฉันไหมเนี่ย ก็ดี ฉันเองก็กำลังหาลูกสะใภ้ให้ลูกชายเหมือนกัน ประโยคที่ทำเอาฉันสะอึกน้อยๆ แต่มันก็ไม่ควรเป็นแบบนั้นน่ะ เขาจะแต่งงานกับคนที่เหมาะสมมันก็ดีกว่าเก่าแล้วอะแต่ทำไมต้องเอาฉันมาล่ะ ขอให้คุณลุงสมหวังนะคะ ปล่อยหนูเถอะหนูกลัวแล้วอะฉันต้องร้องเพราะคนเป็นลูกน้องเริ่มถืออาวุธแล้วเฮ้ยอย่านะ โดนฆ่าโดนฆ่าแน่ๆเลย ลูกชายฉันยอมแต่งงานกับคนที่ฉันหาให้ได้ ก็ต้องจัดการเธอที่เป็นตัวขัดขวางออกไปก่อน คุณลุงเดินเข้ามาใกล้ฉันทำให้ฉันยิ่งกลัว เรื่องนี้ปิงปองไม่เกี่ยว ปล่อยปิงปองไปได้ไหมคะ ฉันชี้ไปที่เพื่อน อย่างโง่นะมึง ถ้าหลุดไปได้อะมึงต้องไปตามคุณวินมานะ อ๋อ ได้สิ คุณลุงยอมปล่อยปิงปองไปก็จะถือมีดเดินมาหาฉัน เอ่ออะไร ถึงกับฆ่ากันเลยเหรอ ฉันรีบวิ่งหนีคนที่พยายามถือมีดไล่ฟันฉันด้วยความกลัว แต่ยิ่งหนีเขาก็ยิ่งตาม ฉันกลัว กลัวมาก คุณวิน คุณวิน ทันทีที่มีดจะฟันเข้าที่ตัวฉัน ฉันก็หดตัวนั่งลงด้วยความกลัว แต่รู้สึกใจชื้นขึ้นมาทันทีเมื่อเงาของคนที่ตัวใหญ่กว่า เข้ามารับมือของพ่อเขาเอาไว้ นี่พ่อว่างมากหรือไงเลิกแกล้งลูกหนี้ฉันได้แล้ว สองนาทียี่สิบเจ็ดวิ ช่างเป็นเวลาที่บ่งบอกถึงความสำคัญ นี่แสดงว่าเห็นไอ้เด็กหนุ่มนั่นก็รีบมาเลยสินะ รู้อะไรไหม ถ้าแกมาไม่ทันฉันฆ่าจริงแน่ๆ ถ้าสำคัญก็ต้องเก็บเอาไว้ให้ดีๆ หนูชื่ออะไรนะ มินตรา เราได้เจอกันอีกแน่ๆ ฉันไม่ชอบเธอ ลูกสะใภ้ฉันมีแค่หนูฟ้าฝนคนเดียวเท่านั้น เฮ้ย เหงาละดูออกไปมิน อย่าไปสนใจแต่แกเอาแต่ใจ ฉันจะไม่แต่งงานกับใครทั้งนั้น ถ้าฉันไม่ต้องการ บรรยากาศมันดูอึมครึมมากอะฉันได้แต่มองคุณวินที่ดูจะอารมณ์ไม่ดีเอาเสียเลย มือก็ยังกำข้อมือของฉันเอาไว้แน่น เออสองนาทียี่สิบเจ็ดวิ เลขของความเป็นห่วงสินะ ต้องห่วงขนาดไหนถึงมาช่วยเร็วขนาดนี้ โอ้ยคุณเนี่ยจีบก็ไม่จีบหน้าก็มึน แต่ทำไมทำแต่ละอย่างมันฟินจังอ่ะ อย่าห่างฉันไปไหนนะ พ่อฉันกำลังต้อนรับกลับบ้านในแบบของเขาเนี่ย ถ้าโลกนี้จะมีใครน่ากลัวผู้ชายคนนั้นน่ากลัวที่สุด เมื่อกี้เขาคงได้ยินเสียงหัวใจของฉันแล้ว ตอนเนี้ยจะส่งเธอกลับไปกรุงเทพเขาก็จะตามไปจับเธอกลับมา ฉันไม่น่าเอาเธอมาเลย แต่จะให้ทิ้งเธอไว้ฉันก็ห่วง ห่วงอะไรขนาดนั้น แค่เจ้าหนี้กับลูกหนี้เองนะ ห่วงมากเลยเหรอ แต่สีหน้าคุณวินตอนเนี้ยห่วงมากแน่ๆ ฉันแตะที่แขนของคุณวินน้อยๆ แค่อยู่ติดกันใช่ไหม แค่เนี้ยสบายค่ะ ฉันฉีกยิ้มหวาน ให้มันจูบทำไมตั้งหลายเทค ซ้อมให้แล้วไง ทำไมถึงให้มันจูบอีก เสียงที่ตะโกนใส่ฉันจนฉันหดคอ เดี๋ยวไปโกรธอะไรมาเนี่ย อะไรเล่า มันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอะ เอ๊ะ เออแต่ก็มีหัวใจเต้นตึกตักด้วยนะ แค่จูบกันบนเตียงมันก็ ริมฝีปากของคนตรงหน้าประกบลงมาเลยอะแววตาที่ไม่เคยเห็น แสดงออกมาจากแววตา ดวงตาของคนที่โกรธมาก แล้วก็เขินมากเลยด้วย อยากให้มันจูบนักหรือไง ก็ฟินดีนะคะ เขาใช้ลิ้นด้วยแหละ ฉันแกล้งแย่คนที่เหมือนอารมณ์จะบูดแบบออกหน้าออกตา เฮ้ย ตลกดีชะมัด ฉันทำงานให้เขาก็เรามาบอกว่าฉันอยากให้คนอื่นจูบได้ยังไง ทันทีที่ฉันจะเดินไปแขนใหญ่กับรวบเอวของฉันเอาไว้จากทางด้านหลัง ไม่มีใครจูบฟินไปกว่าฉันแล้ว เฮ้อ ริมฝีปากร้อนๆนาบลงที่ต้นคอของฉัน เฮ้ย ฉันขนลุกไปหมดเลยอ่ะ คุณจะทำอะไรเนี่ย มันได้ทำอะไรแบบนี้กับเธอหรือเปล่า ไม่สินะ ฉันคิดว่าฉันพาเธอไปที่ห้องดีกว่ามั้ง คุณวินลากฉันที่ตัวแข็งทื่อ ให้ไปตามที่เขาต้องการ ปลายทางคือบ้านที่เขาใช้เป็นฮาเลมนั่นแหละ เพียงแค่เข้ามาในบ้านไอ้ปิงปองก็เข้ามากอดฉันด้วยความเป็นห่วง แต่คุณวินเนี่ยสิวิ่งไปหาสาวๆเฉยเลย และที่ทำไปเมื่อกี้คืออะไรอะตัวเองต่างอะไรกับคนอื่น เฮ้ยแต่สาวเยอะขนาดนี้มาทำดีกับฉันทำไมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ อุ้ยแล้วยังมีอีกเบอร์ขโยง โอ้ยกูนึกว่ามึงตายไปแล้ว เมื่อกี้กูบอกคุณวินเขาไปช่วยมึงทันทีเลยอะดูเขาเป็นห่วงมึงมากเลยนะ ห่วงกับผีอะไร แหกตาดูมั่วผู้หญิงอยู่นั่น แล้วกูโกรธอะไรวะเนี่ย เออ ช่างแม่ง แล้วจู่ๆสายที่โทรเข้าก็ทำให้ฉันกับไอ้ปิงปองถึงกับต้องมองหน้ากัน ก็มันบอกว่าไอ้จิมมี่พยายามจะปล้ำมัน มันก็เลยหนีตายมาเจอพวกคุณตุล เหลือเชื่อจริงๆเลยอะ รับและเปิดลำโพงเลยครับ ผมจะบอกให้ทุกคนเงียบเอง คุณตุลเดินไปปิดเพลงทำให้สาวๆที่กรี๊ดกราดเงียบลงด้วยความตกใจที่จู่ๆเพลงก็ดับ ทำให้ฉันได้รับสายของคุณคิวได้ เจ้าของบ้านที่ตกใจในเพลงที่ดับก็เดินมาหาฉันด้วย ฉันเลยโชว์หน้าจอโทรศัพท์ให้เขาได้เห็น จะสนุกอะไรก็ไปสนุกกันหลังจากนี้ก็แล้วกันนะ สายสนทนา ค่ะคุณคิว ฉันทำเสียงหวานประชดคนที่คอเคลียร์สาวไม่เลิก ทำไมรับช้าจังเลยคิดถึงจังเลยผมไม่รู้ว่ามิ้นไม่อยู่ที่คอนโดเลยซื้อขนมมาเต็มเลยคุณมิ้นอยู่ไหนอะครับ มาหาฉันที่คอนโดทำไมไม่บอกล่ะคะตอนนี้ฉันอยู่บ้านแม่ค่ะเอาขอโทษนะแม่หนูต้องเอาตัวรอดก่อนนะ อ๋อคุณคิวคะเมื่อวาน อ๋อเรื่องเมื่อวาน บอกผู้จัดการด้วยนะว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะจิมมี่เขาไม่ได้คิดจะขืนใจเขาตอนนี้จิมมี่รู้สึกผิดมากเลย เอารถของคุณมิ้นไปล้างทุกซอกทุกมุมเป็นการไถ่โทษแล้วครับ ฉันหันไปมองปิงปองที่ยกนิ้วกลางให้ปลายสายเอ้ยดูท่ารายนี้จะไม่ให้อภัยแฮะ ค่ะยังไงก็ฝากรถด้วยนะคะคุณคิวมีอะไรอีกไหมคะ ที่ฉันต้องถามเพราะมีคนมือปลาหมึกแล้วสิคุณวินกอดฉันจากด้านหลังเอาไว้แน่น ฉันจะสะบัดตัวหนีเขาก็กอดแน่นขึ้นอีก รีบวางจังเลยนะน้อยใจแล้วนะ บ้านแม่คุณอยู่ที่ไหนผมอยากไปหา คำถามของคุณคิวทำให้ฉันเงยหน้ามองคุณวินที่กอดฉันอยู่คำตอบเบาๆที่กระซิบข้างหู ต่างจังหวัดค่ะ จีบฉันก่อนสิคะแล้วฉันพามาแน่ๆฉันอยากพาคนที่คิดว่าจะจริงจังแล้วมาเจอแม่ค่ะไม่ใช่ใครก็ได้ เสียงของฉันเริ่มสั่นเมื่อริมฝีปากกำลังจูบอยู่ที่ต้นคอจะผลักออกก็ไม่ได้ ผมจะรอนะรอเป็นคนนั้น ผมคบใครหวังแต่งทั้งนั้นแหละผมยังคิดถึงจูบของเราอยู่เลย ตอนนี้ปลายสายไม่ได้รับคำตอบใดๆจากฉันอีกแล้วเพราะริมฝีปากของฉันโดนครอบครองโดยผู้ชายอีกคนแต่ที่แปลกมากคือมันฟินมากๆเลยอะหัวใจของฉันเต้นรัวเหมือนกลองเหมือนมีผีเสื้อบินอยู่ในท้อง จูบไม่ใช่ครั้งแรกที่จูบกับเขานะแต่เป็นครั้งที่สองที่รู้สึกว่าจูบนี้ มันดีเหลือเกินนะ คุณมิ้นคุณมิ้นครับ เสียงปลายสายทำให้ฉันต้องถอนริมฝีปากแล้วตอบปลายสายก่อนแต่ตัวเองเหมือนจะยังติดอยู่ในภวังค์หวานก็ตาม จูบดีจัง ฉันพูดกับคนที่เพิ่งจูบไปเมื่อกี้ <laughs> ผมก็รู้สึกเหมือนกันหัวใจของผมเต้นรัวไม่หยุด ไม่อยากให้จูบนั้นมันผ่านไปเลย ค่ะ ฉันก็ไม่อยากให้มันผ่านเลย ไอ้เมน ว่างคุยกับลูกค้าก่อนไหมเสียงของไอ้ปิงปองที่ตะโกนเรียกทำให้ฉันกลับสู่โลกของความเป็นจริงคุณคิวคะมิ้นต้องขอตัวไปคุยกับลูกค้านะคะยังไงคืนนี้มิ้นจะโทรหานะ อ๋อ ผมจะรอนะ จบการสนทนา ตอนนี้ฉันมองหน้าคุณวินแล้วก็เขินขึ้นมาฉันเลยเปลี่ยนเป็นเดินไปชกที่อกของเขาทีนึงแล้วลากแขนของไอ้ปิงปองให้เดินออกจากบ้านหลังเล็กนั้นทันที โอ้ยหัวใจเจ้าขาหยุดเต้นก่อนเดี๋ยวความดันขึ้นโอ้ย อีกด้าน ด้านทาวิน เอ้ยสบายใจจูแข็งนะเว้ย ตอนที่จูบยายนั่นน่ะ ผมกับไอ้ตุนที่แช่อยู่ในบ่อน้ำร้อน แกล้งเขาตัวเองก็เลยรู้สึก ปิดไม่มิดเลยนะครับ มึงนี่แม่งชอบทำให้กูดูแย่นะ ไปเรียกสาวๆมาอาบน้ำให้หน่อยเด้ ไม่อยากถูเองอะคำสั่งของผมนั้นทำให้ตุนเดินทงเทงออกไปเรียกสาวๆมาอาบน้ำให้ เอ้ยทำไมไม่ใส่เสื้อผ้าครับ อุจาดนะ เสียงของปังปอนหรือเปล่า มีแต่ผู้ชายกลัวอะไรอ่ะ ตัวเองไม่มีจูเหรอ จะแช่น้ำก็เดินเข้าไปเลย คุณวินแช่อยู่ คนอะไรไม่มีกล้ามเนื้อเลย ไม่คิดออกกำลังกายหรือไง แบบนี้จะปกป้องใครได้ ตัวเองยังปกป้องไม่ได้เลยอ้ออันนี้ผมเห็นด้วยกับไอ้ตุนเนอะ ให้ไอ้ตุนสอนก็น่าจะได้อยู่ หน่วยก้านก็ออกจะดี เมื่อสาวๆเดินเข้ามารุมอาบน้ำให้ผม ภาพในฝันที่โดนไล่ล่าทุบจูมันก็ฉายซ้ำทำเอาผม จูหดไปยังลำไส้อีกครั้ง เฮ้ย ไม่แข็ง ไม่สู้มือ ไม่หือไม่อือ ไม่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 อย่ามาทำพ่อขายหน้าแบบนี้นะ โปรดติดตามตอนต่อไป เอ๊ะปังปอนกับตุนนี่มันยังไงกันนะอ๋อไม่ใช่สิเขาชื่อปิงปอง ปิงปองกับตุนนี่ยังไงกันนะ มีเป็นห่วงเป็นห่วงกันด้วยฮะ คุณผู้ฟัง อยากถามว่าตอนนี้ฟินกันไหมคะ ถ้าฟินขอหนึ่งคอมเมนต์ เป็นรางวัลให้แพ็คหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่เมบุ๊กมาร์เก็ตหรือจะฟังกันแบบฟรีๆ ได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยล่ะ